พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า รักองค์พระผู้เป็นเจ้าและรักซึ่งกันและกัน เพื่อการก่อสร้างทางอินทรียภาพของคริสตจักร ในฐานะพระกายของพระคริสต์ สัปดาห์ที่เจ็ด โครงร่าง การเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์เหมือนอย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์เป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ โดยการถูกกระทำให้สำเร็จในความรักของพระองค์ ข้อพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบแปด หนึ่งโยฮันบทที่สองข้อห้า บทที่สี่ข้อสิบสอง ข้อสิบหกถึงข้อสิบแปด วันจันทร์ เลขโรมันหนึ่ง ในตอนท้ายของมัทธิวบทที่ห้า องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ เหมือนอย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของท่านนั้น เป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ เพื่อเป็นถ้อยคำสรุปสำหรับหมวดที่สูงส่งมากเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย อาราบิกหนึ่ง พลพ่ายแห่งอาณาจักร ในวงเล็บผู้ที่ฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศรัฐธรรมนูญของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย คือผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่ที่ได้รับการบังเกิดใหม่ ดังที่ชื่อเรียกบุตรของพระบิดาของท่าน ในข้อ สี่สิบห้า ได้บ่งชี้ว่า วงเล็บหนึ่ง พวกเขาเป็นลูกของพระบิดา มีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ และพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดา วงเล็บสอง ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถครบสมบูรณ์ได้ เหมือนอย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของพวกเขา อาราบิกสอง ข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติใหม่แห่งอาณาจักรนั้น สูงส่งกว่าข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติแห่งกาลสมัยเก่ามาก ไม่ใช่โดยชีวิตธรรมชาติ แต่โดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดาเท่านั้น ที่สามารถตอบสนองต่อข้อเรียกร้องที่สูงส่งนี้ได้ วงเล็บหนึ่ง อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายเป็นข้อเรียกร้องที่สูงส่งที่สุด ส่วนชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดาก็เป็นการหล่อเลี้ยงที่สูงส่งที่สุด เพื่อมาตอบสนองต่อข้อเรียกร้องนี้ วงเล็บสอง แท้จริงแล้วข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติใหม่แห่งอาณาจักร ก็คือการสำแดงของชีวิตใหม่ ในวงเล็บชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งอยู่ภายในพลพ่ายแห่งอาณาจักรที่ได้รับการบังเกิดใหม่ ข้อเรียกร้องนี้เผยให้เห็นสิ่งที่พลพ่ายที่ได้รับการบังเกิดใหม่เป็นทางภายใน โดยแสดงให้พวกเขาเห็นว่า พวกเขาสามารถบรรลุถึงระดับที่สูงส่งเช่นนี้ และสามารถมีการดำเนินชีวิตที่สูงส่งเช่นนี้ได้ อาราบิกสาม เรากลายเป็นลูกที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของพระเจ้า โดยการที่พระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จเข้าสู่วิญญาณของเรา เพื่อให้เราบังเกิดใหม่ และทำให้วิญญาณของเรากลายเป็นที่ประทับของพระเจ้า ถ้าเราดำเนินชีวิตตามวิญญาณมนุษย์ที่ได้รับการบังเกิดใหม่ของเรา ซึ่งมีพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ภายใน และผสมกลมกลืนกับพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เราก็ได้ดำเนินชีวิตโดยชีวิตของพระเจ้า เพื่อทำให้ข้อเรียกร้องแห่งความชอบธรรมของกฎบัญญัติสำเร็จเป็นจริง สัปดาห์ที่เจ็ด วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบสี่ถึงข้อสี่สิบห้า ฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่า จงรักศัตรูและอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน เพื่อท่านทั้งหลายจะกลายเป็นบุตรของพระบิดาของท่านผู้อยู่ในสวรรค์ทั้งหลาย มัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบแปด เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ เหมือนอย่างพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของท่านนั้นเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ พระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบแปด เป็นบทสรุปในหมวดของรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นหมวดที่สูงส่งยิ่งนัก หลังจากที่ได้อ่านข้อเรียกร้องเหล่านี้แล้ว เราทุกคนคงจะกล่าวว่าเราไม่มีทางทำสำเร็จได้เลย จากนั้นเราก็มาถึงข้อสี่สิบแปด ซึ่งบอกว่าเราจะต้องครบสมบูรณ์ เหมือนกับที่พระบิดาฝ่ายสวรรค์ของเราทรงครบสมบูรณ์ ข้อนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเรามีชีวิตและพระนิสัยของพระบิดาอยู่ภายในเรา เราได้บังเกิดจากพระองค์และเป็นลูกของพระองค์ เนื่องจากเราเป็นลูกของพระองค์ มีชีวิตและพระนิสัยของพระองค์ เราจึงไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบหรือลอกเลียนพระองค์ ขอเพียงเราเติบโตขึ้นในชีวิตของพระองค์ เราย่อมจะเป็นเหมือนกับพระองค์ ดังนั้นข้อเรียกร้องทั้งสิ้นในกฎบัญญัติของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย จึงเปิดเผยว่าชีวิตและพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถทำเพื่อเราได้มากขนาดไหน สิ่งเดียวที่จำเป็นต่อเราก็คือการถูกเปิดโปง เพื่อเราจะได้เลิกเฝ้าหวังในตัวเอง เช่นนี้เราจึงจะปฏิเสธชีวิตธรรมชาติของเรา หันสู่ชีวิตของพระบิดา และคงอยู่กับพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตนี้ก็จะเติบโตอยู่ภายในเรา และสำเร็จข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติที่สูงสุดนี้อย่างปกติวิสัย วันนี้เราจำเป็นต้องหันสู่วิญญาณของเรา และดำเนินชีวิตอยู่ในวิญญาณของเรา ทุกครั้งที่เราทำเช่นนี้ เราก็ได้เป็นอยู่โดยชีวิตและพระนิสัยของพระบิดาของเรา และเราก็จะสำเร็จข้อเรียกร้องแห่งความชอบธรรมของกฎบัญญัติอย่างปกติวิสัย เลือกอ่านข่าวสาร ภายในข้าพเจ้าก็มีชีวิตของพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของข้าพเจ้าด้วย บัดนี้ข้าพเจ้าก็กำลังเป็นอยู่โดยชีวิตนี้ที่อยู่ในวิญญาณของข้าพเจ้า และดำเนินชีวิตตามวิญญาณ โดยชีวิตที่อยู่ในวิญญาณของข้าพเจ้านี้ ข้าพเจ้าจึงสำเร็จข้อเรียกร้องที่สูงสุดในกฎบัญญัติของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย อย่างปกติวิสัย นี่ไม่ใช่การโอ้อวด แต่เป็นพยานอันต่ำต้อยของข้าพเจ้า เพื่อจะถวายสง่าราศีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า นี่ไม่ได้หมายความว่าข้าพเจ้าสามารถที่จะทำอะไรได้ แต่หมายความว่าพระองค์ทรงสามารถ เพราะพระองค์ทรงอยู่ในข้าพเจ้า ในฐานะที่ทรงเป็นชีวิตของข้าพเจ้า พระองค์ยังสามารถที่จะทำอย่างเดียวกันนี้ อยู่ภายในท่านและเพื่อท่านด้วย ถ้าอยากให้เรื่องนี้กลายเป็นประสบการณ์ของท่าน ท่านก็ต้องมองเห็นนิมิตว่าชีวิตธรรมชาติของท่านนั้น หมดหวังแล้ว หลังจากที่ชีวิตธรรมชาติของท่านได้ถูกขุดออกไป และถูกเปิดโปงจนหมดแล้ว ท่านจะตระหนักว่าชีวิตธรรมชาตินั้นหมดหวังแล้ว ท่านไม่ควรไปเชื่อพึ่งในชีวิตธรรมชาติ และท่านจะต้องหันสู่ชีวิตและพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดาที่อยู่ภายในท่าน ท่านสามารถหันสู่ชีวิตของพระบิดาได้อย่างง่ายดาย เพราะบัดนี้ชีวิตของพระบิดาก็อยู่ในวิญญาณของท่านแล้ว เพียงแค่ดำเนินชีวิตตามวิญญาณของท่าน ข้อเรียกร้องแห่งความชอบธรรมทั้งสิ้นของกฎบัญญัติก็จะสำเร็จในตัวท่าน เราไม่เพียงเป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าเท่านั้น แต่เรายังเป็นลูกที่ได้บังเกิดใหม่ของพระองค์ ทั้งมีชีวิตและพระนิสัยของพระองค์ด้วย ดังนั้นเราจึงไม่ใช่สิ่งทรงสร้างของพระเจ้า ที่พยายามจะเลียนแบบและลอกเลียนพระองค์ แต่เราเป็นลูกของพระบิดา ซึ่งเป็นอยู่โดยชีวิตของพระบิดา เรากลายเป็นลูกของพระเจ้าได้อย่างไร คำตอบคือ โดยการที่พระวิญญาณของพระเจ้าได้เสด็จเข้าสู่วิญญาณของเรา เพื่อให้เราบังเกิดใหม่ และทำให้วิญญาณของเรากลายเป็นที่ประทับของพระเจ้าเอง ในวิญญาณของเรานี้ เราได้กลายเป็นลูกของพระเจ้าซึ่งมีชีวิตและพระนิสัยของพระเจ้า ถ้าเราดำเนินตามวิญญาณที่บังเกิดใหม่นี้ เราก็คือลูกของพระเจ้าที่เป็นอยู่โดยชีวิตของพระเจ้า เมื่อเรามีชีวิตเป็นอยู่และดำเนินชีวิตในวิญญาณ เราก็จะครบสมบูรณ์เหมือนดังพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของเราทรงครบสมบูรณ์ได้อย่างปกติวิสัย ลองดูพี่น้องชายคนหนึ่งที่มีลูกสี่คน เด็กๆเหล่านี้ไม่ใช่ลิงสี่ตัวที่พยายามเลียนแบบมนุษย์ ไม่ใช่เลย พวกเขาเป็นลูกของบิดาของเขาซึ่งกำลังเติบโตขึ้น จนเป็นเหมือนฉายาของบิดาของเขา เขาเหล่านี้ยิ่งเติบโตก็ยิ่งเป็นอยู่โดยชีวิตของบิดา ทำนองเดียวกัน เราก็ไม่ใช่ลิง แต่เราเป็นลูกของพระเจ้า แม้จะมีบางคนที่ดูแล้วยังเป็นทารก หรือยังเป็นเด็ก แต่เราก็ยังคงเติบโตขึ้น คนที่ยังเยาว์นี้อาจจะซุกซน แต่พวกเขาก็ยังคงเติบโตต่อไป เมื่อผ่านไปอีกหลายปี ท่านก็จะเห็นว่าเด็กๆที่ซุกซนเหล่านี้จะครบสมบูรณ์เหมือนอย่างที่พระบิดาฝ่ายสวรรค์ของเขาเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ สุดท้ายพวกเขาก็จะเติบโต เราไม่ได้พยายามเลียนแบบพระเจ้า แต่เราเป็นลูกของพระบิดา ซึ่งกำลังเติบโตขึ้นในชีวิตของพระบิดา นี่คือสาเหตุที่องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราจะครบสมบูรณ์เหมือนอย่างที่พระบิดาฝ่ายสวรรค์ของเราทรงครบสมบูรณ์ เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตมัทธิวตอนที่ยี่สิบ